แผนประกันโรคร้ายแรงที่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยทิ้งไปทุกปีทุกปี และให้ความคุ้มครองวงเงินครอบคลุมถึง ห้า ล้านบาท แต่พิเศษคือมีความคุ้มครองที่มีเงินคืนทุกปีค่ะ ปีละ หนึ่งพัน บาท หรือเทียบเท่าโดยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไป แผนนี้นะคะเป็นแบบตรวจพบเจอแล้วจ่ายเป็นเงินก้อนค่ะ ให้ความคุ้มครองครอบคลุมทุกค่าใช้จ่ายเลย เราสามารถนำเงินก้อนที่ได้นะคะ ไปเป็นค่ารักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นได้เลยค่ะ และบอกเลยนะคะว่าแผนนี้เป็นแผนที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเราจ่ายค่าเบี้ยประกันเพียงปีละแค่ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งเฉลี่ยออกมาเป็นวันนะคะ อยู่ที่วันละ ยี่สิบ กว่าบาท แต่ได้มีความคุ้มครองครอบคลุมทุกค่าใช้จ่ายในวงเงิน ห้า ล้านบาท และมีเงินคืนอีก หนึ่งพัน บาท ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านบน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ